คุณใช่คุณนั่นแหละ ฟังทางนี้ก่อน ผมขอนำเสนอร้าน Robux ดีๆให้พวกคุณ Snowball ร้านเติม Robux สุดโลเท่มีทั้งระบบ ID Pass และระบบกลุ่ม แถมมีวงล้อให้หมุนด้วยเฮ้ยระบบเสียงด้วยงั้นเลยน่าสนใจนะเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมใส่โค้ด LAZLO เพื่อที่จะได้รับ point ไปสุ่มวงล้อกันนะจ๊ะ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยพี่น้อง โอเค เอาละท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Universal Time นะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวGirl Experience แหละนะ แต่ไม่มี stand ให้รีวิวนะ ซึ่งเอาล่ะเปลี่ยนแผนไปรีวิว Portal กันดีกว่า ถามว่ามันคืออะไรนั่นแหละ Portal มันผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราจะ รีวิวไปด้วยกันนะ เขาบอกว่ามันอยู่ในร้านค้านะครับราคา 3.5 ล้านนะครับ ซึ่งผมก็มีเงินซื้อพอดีเลยนะครับ โอเคนั่นเป็นเรื่องที่ดีเนี่ย 3.5 ล้านคิดดูดิ3,500,000นะแพงไปไหมอะไม่รู้ว่า Portal ไปไหนนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เอาล่ะ เราจะไปซื้อกันเลยนะพี่น้อง ร้านค้าน่าอยู่ทะเลทรายนั่นแหละนะ ตรงนู้นน่ะ ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ โอเค มา เอาล่ะ ไหนวะร้านค้านี่อยู่ในนี้ ร้านเล็กจังวะ ดูดิ ร้านโคตรเล็กเลยอะ มาซื้อ Portal 3.5 ล้าน ย้อย เชื่อดูว่าจุไลบาย Portal ซื้อมา หน้าตาเป็นยังไงวะ ตาเนี่ยนะ ถ่ายไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวไม่มีหน้าปกใส่เท่ๆ โอเค อ่ะ เนี่ยใช้มันจะเป็นยังไงวะ ฮึบ Desert Colo Night Area Night Top Building Shop Building เดี๋ยวลองไปใน What คือจะไปที่ไหนก็ได้เหรอไอ้ไงนะ Portal ไม่ต้องบินอย่างเงี้ย แล้วแบบใช้ได้ตลอดใช่ไหม ไม่หายใช่ไหม ตั้ง3,500,000เนี่ยนะ บินไปก็ได้มั้ง <laughs> สำหรับอันนี้สำหรับคนขี้เกียจจริงๆนะท่านผู้ชมนะ โอ้โคตรแพงเลยเดี๋ยว เก็บได้ไหมเดี๋ยวนะ เก็บได้ไหม แบงค์ เอาเก็บได้ ถ้าเอาออกมาใช้มันจะหายป่ะวะ ไม่หายอ่ะ โอ้ไม่หายไม่หายไม่หาย โอเคไปที่ shop เอาไปไม่ได้ ทำไมไกลเกินนะ เอาไปได้เอา มา shop แล้วอ่ะ อ๋อประตู warp มันไม่โผล่มาใช่ไหมมันโหลดไม่ทัน งั้นไปนี่ Desert ได้อยู่ใกล้ๆนี่แหละไหนวะโอเคเอาล่ะสำหรับการรีวิว portal ครั้งนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า ใช้ละฉันลองใช้ ปุ๊บ อ๋อมันมีเวลา cooldown อยู่ โอเคLAZLOนี่ก็ไปจิ้มทีอยู่ได้นะ โอเคบ๊ายบาย
In the dead of night. In the dead of night. Baby, when it's do or die, you know it's an eye for eye. Feel the energy align in the dead of night. In the dead of night. In the dead of night. In the dead of night.